สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันอังคารที่หกเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณสุทินให้ชื่อว่าต่างชาติแสดงพลังกดดันศาลช่วยพิธา หรือช่วยตอกฝาโลงก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยคุณสุทินเริ่มต้นบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดา ที่ บรรดาญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ย เป็นเรื่องธรรมดามากที่จะต้องไปดูใจคนรัก ซึ่งกำลังจะใกล้สิ้นลมหายใจ เป็นเรื่องธรรมดามาก เหมือนกันครับ ต่างชาติที่มีเป้าหมายจะทำลายความมั่นคงภายในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องมาดูใจพรรคก้าวไกลก่อนที่จะล้มหายตายจากไปจากสารระบบการเมืองไทยฉันนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าการมาดูใจพรรคก้าวไกลเที่ยวนี้เนี่ยฝรั่งหัวดำหัวแดงที่มีพฤติกรรมแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่มาดูใจเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นการมาตอกฝาโลงพรรคก้าวไกลมากกว่ามาหยอดน้ำลงคอให้ก่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายซะมากกว่า เมื่อวันที่สองสิงหาคม Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตเยอรมันนีประจำประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าเหล่าคณะทูตจากหลายชาติได้ร่วมหารือกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และคณะจากพรรคก้าวไกลที่ทำเนียบของสถานเอกอัครราชทูต เพื่อหารือเกี่ยวกับวิกฤตประชาธิปไตยในประเทศไทย ก็นำโดยแอนส์ ไรเชลซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย แล้วก็ยังมีคณะทูตจากหลายชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรสหภาพยุโรปฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีแคนาดาเนเธอร์แลนด์และสวีเดน โพสต์เอาไว้อย่างนี้แหละครับ และต่อมาเนี่ยพรรคก้าวไกลก็โพสต์บน Twitter บอกว่าคณะทูตจากประเทศต่างๆสิบแปดประเทศได้มีการแลกเปลี่ยนหารือกับนายพิธาเรื่องวิกฤตประชาธิปไตยในประเทศไทย คณะทูตต่างชาติ มีการพบปะหารือกับพรรคการเมืองที่ ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะมีคำสั่งว่าจะยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคเนี่ยนะครับจากข้อกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์และก็มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งถือได้ว่าคณะทูตกับพรรคก้าวไกลเนี่ย กำลังสมคบกันกดดันศาลรัฐธรรมนูญ และก็กำลังแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยอย่างไม่มีมารยาททางการทูตเลย นอกจากไม่มีมารยาทแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีคำถามตามมาอีกมากมายว่าทูตเยอรมนี กับพรรคก้าวไกลเนี่ยใครเป็นผู้ริเริ่มให้แสดงพลังเพื่อกดดันก่อนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินและวินิจฉัย และทำไมถึงมาสุมหัวกันในทำเนียบทูตเยอรมนี พรรคก้าวไกลกับเยอรมนีเนี่ย คิดกับสถาบันสูงสุดของไทยแบบเดียวกันใช่หรือไม่ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่คณะราษฎรรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาโจมตีใส่ร้ายมุ่งทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลได้เปิดประเด็นโจมตีสถาบันขณะที่อยู่ที่ประเทศเยอรมนี แล้วก็ขยายตัวออกไปเป็นวงกว้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคก้าวไกล ปรากฏว่าคณะราษฎรยุคใหม่นักศึกษาและประชาชนผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือถึงสถานทูตเยอรมนีให้ตรวจสอบการเสียภาษีของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ประเทศเยอรมนี ต่อมาครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักศึกษาประชาชนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไปชุมนุมโจมตีสถาบันหน้าสถานทูตเยอรมนีไปยื่นหนังสือสอบถามถึงความคืบหน้าการตรวจสอบการเสียภาษีและก็มีการปราศัยโจมตี สถาบันพระมหากษัตริย์ เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมกับอ่านแถลงการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทย การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหยาบคายร้ายแรงเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันในครั้งนั้นเนี่ย เป็นเหตุให้ผู้ปราศัยผู้อ่านแถลงการและผู้จัดการชุมนุม ที่กระทำผิดกฎหมายจำนวน สิบสาม คนต้องตกเป็นจำเลยคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และก็มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีเดียวกัน ก็มีสสก้าวไกลนี่แหละครับไปเป็นนายประกันให้กับผู้ที่ตกเป็นจำเลยในระหว่างการดำเนินคดี ในวันที่อัยการนำจำเลยขึ้นฟ้องศาลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตเยอรมนีสามคน แล้วก็สสพรรคก้าวไกลเนี่ยไปสังเกตการแล้วก็ไปให้กำลังใจกับจำเลย นายรังสิมันต์โรมบอกว่า ตัวของนายรังสิมันต์และเพื่อนสสพรรคก้าวไกลอีกสองคนคือนายทองแดงเบญจปักษ์สสสมุทรสาครและนางสาวสุทธวรรณ สุบรรณอยุธยาสสนครปฐมเนี่ยไปยื่นประกันตัวจำเลยโดยจะใช้ตำแหน่งสสในการประกันตัว ซึ่งคาดว่าอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้อง เบื้องต้นทนายความได้ประสานมาว่าใช้ตำแหน่งสสสามคนประกันตัวก็เพียงพอ และระหว่างที่ศาลพิจารณาคดีเนี่ยนะครับ จำเลยซึ่งเป็นคนที่อ่านแถลงการเป็นภาษาเยอรมนีเนี่ย ก็ทำเรื่องขอศาลไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีทำเรื่องถึงสิบเจ็ดครั้งด้วยกันศาลถึงอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศได้ นายเกอร์อกชมิดซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย ได้ออกหนังสือรับรองก่อนว่านางสาววริศราเอกสกุลได้รับทุนการศึกษาจากองค์กรแลกเปลี่ยนทางวิชาการเยอรมัน หรือว่า ดี เอ เอ ดี จริง ในโปรแกรมเฮลมุตชมิด สำหรับการศึกษาระดับมหาบัณฑิตในหลักสูตรปริญญาโทด้านการจัดการในองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ออสนาบริกณประเทศเยอรมนี รวมถึงหลักสูตรภาษาเพื่อการเตรียมตัวที่กรุงเบอร์ลินตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสุทินบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าพรรคก้าวไกลกับสถานทูตเยอรมนีเนี่ย เหมือนจะสอดประสานกันอย่างไม่มีรอยต่อจริงๆในกรณีจำเลยคดีที่คณะราษฎรรุ่นใหม่แถลงการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หน้าสถานทูตเยอรมนี ซึ่งละเมิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคก้าวไกลซึ่งถูกร้องให้ยุบพรรคเพราะว่ารณรงค์ให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายปกป้องสถาบัน และสถานทูตเยอรมนีเป็นเจ้ากี้เจ้าการในการระดมทูตต่างๆมาแสดงพลังเพื่อกดดันศาลเนี่ย ไอ้พฤติกรรมตรงนี้แหละครับมันเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่านอกจากจะสอดประสานกันเรื่องต่อต้านมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลกับสถานทูตเยอรมนี มีวาระ ซ่อนเร้นอะไรสอดประสานกันมากกว่านี้หรือเปล่า การแสดงพลังกดดันศาลของคณะทูตต่างชาติเนี่ย จึงเป็นหลักฐานในเชิงประจักษ์ว่าการรณรงค์ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ปกป้องสถาบันนั้น มีการสอดประสานกันระหว่างนักการเมืองไทยกับต่างชาติที่มีพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นคณะทูตที่เห็นว่าการยุบพรรคก้าวไกลคือวิกฤตประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ย จึงเป็นหลักฐานในเชิงประจักษ์นะครับว่าผู้ถูกร้องสอดประสานกับต่างชาติในพฤติกรรมต่อต้าน สถาบันพระมหากษัตริย์และกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดังนั้นจึงเป็นการช่วยให้สามารถพิจารณายุบพรรคก้าวไกลได้ง่ายขึ้นนะครับ